ได้ไพ่ป่วยได้ไพ่คอตกได้ไพ่ไม่ค่อยสบายบางทีก็บิลค่าใช้จ่ายเพียบเลยดูแลสุขภาพหน่อยนะหลายๆคนบางทีช่วงบ่ายๆสายๆจะมีอาการป่วยๆน้ำเลือดน้ำเหลืองไม่ค่อยดีแต่บางคนก็เครียดเรื่องเงินเนาะบิลค่าใช้จ่ายรออยู่เนี่ยเอายังไงดีละจ๊ะนะคะจะไปยืมใครดีจะหาเงินเพิ่มยังไงดีเป็นจังหวะส่องมองหา เงินมองหางานมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง นะคะหรือกำลังส่องใครอยู่ก็ไม่รู้เนาะประตูวันที่27ปิดหงุดหงิดปวดหัวนิดนึงเป็นตำแหน่งหัวหน้าเป็นตำแหน่งพ่อด้วยตำแหน่งแฟนก็เอ๊ะแฟนป่วยเราป่วยหรือทะเลาะอะไรกันมาก่อนหน้านี้ไหมหรือช่วงนี้แฟนพูดไม่ค่อยเพราะเข้มงวดกับคุณทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ นะคะฐานดวงมันขึ้นว่ามีเรื่องไม่ค่อยสบายใจมีเรื่องระแวงเงินหายของหายมีความลับอะไรบางอย่างที่บางทีมันบอกใครไม่ได้อะมันต้องเก็บเอาไว้ในอกนะคะนะถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามช่วงวันที่28ดีขึ้น Judgment เนี่ยบางคนเปลี่ยนชีวิตใหม่เปลี่ยนสังคมใหม่ค้าขายดีขึ้นหรือมีจังหวะดีมีคนช่วยเหลือแต่ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่คุณทำด้วยนะ บางทีไพ่แบบนี้ถ้าที่ผ่านมาบริหารจัดการดีมันดีดีมากยิ่งขึ้นถ้าที่ผ่านมาบริหารจัดการดีไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินบางทีไพ่แบบนี้มันหมายถึงว่าทำอะไรได้แบบนั้นเนาะมันก็เหนื่อยหน่อยแหละแต่ยังจัดการได้อยู่ นะคะบางคนก็มีดวงเปลี่ยนหัวหน้าที่ทำงานใหม่เปลี่ยนองค์กรใหม่เปลี่ยนงานได้นะคะตัวเอง มีดวงหมาแมวป่วยมีดวงชุมนุมญาติพี่น้องหรือไปเจอเพื่อนฝูงอาจจะไปกินไปดื่มก็ได้อาจจะไม่ใช่เรื่องร้ายๆทั้งหมดนะคะประตูวันที่30ปิด ตกตำแหน่งบ้านที่ทำงานด้วยระวังทะเลาะขัดแย้งกับคนในที่บ้านในที่ทำงานหรือคนที่เราต้องไปเจอ นะคะเนาะ ลืมเอาประตูเข้าบ้านหรือเปล่ากุญแจลืมกุญแจกุญแจรถกุญแจบ้านระวังเงินหายของหายนะปิดประตูหน้าต่างบ้านล็อกให้ดีขนาดรองเท้าบางทีวางไว้หน้าบ้านก็อาจจะหายได้นะจ๊ะ เนาะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ถามว่าดีไหมดีสำหรับนักปฏิบัติดีสำหรับคนที่กำลังซุ่มศึกษาเรียนต่อดีสำหรับใครที่แบบว่าทำงานแล้วไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ถ้าทำงานคนเดียวโอเคแต่ทำงานกับคนหลายๆคนในนี้มันบอกเลยนะว่าจะวุ่นวายงานจะเลื่อนงานจะล่าช้าอาจจะมีปัญหาเพราะผู้หญิงคนหนึ่ง ไพ่ใบนี้มันขึ้นมารอเลย แต่ไพ่ใบนี้บางทีเนี่ยมันเป็นอารมณ์เราด้วยนะ ถ้าอารมณ์ดีมันก็ดีดีทำได้หมดทุกอย่างถ้าอารมณ์ไม่ดีเนี่ยก็มีฟีลแบบไม่อยากทำงานเบื่อ นะคะ ต้นสัปดาห์เหมือนดีเนาะช่วงวันที่30กับวันที่2เกิดมีปัญหาอึดอัดซะอย่างนั้น27ก็ต้องระวังหน่อย นะคะ แฟนถ้าน้อยใจแฟนถ้าน้อยใจใครมีโอกาสเป็นจังหวะดีในการที่มาปรับพูดคุยกันในช่วงสัปดาห์นี้เนาะ อย่าคิดเล็กคิดน้อยมากเกินไปประตูงานเด่นงานใหม่ เพื่อนใหม่มิตรภาพใหม่ๆโอกาสดีจะมีเข้ามาโอ้น่ารักมากที่สุดเลย Lovely Joy นั่งเคาะหัวใจให้พี่หวานใช่ไหมถ้าใครว่างฝากทุกคนเคาะเป็นแรงใจด้วยนะคะเนาะแล้วใครเคาะให้หรืออะไรให้เนี่ยก็ขอให้มีคนผลักดันสนับสนุนคนมีขอให้มีคนเมตตานะจ๊ะ ขอเมาส์สักนิดนึงประตูเงินก็ยังเปิดนะสัปดาห์นี้จะหมดเงินกับเรื่องรถเรื่องการเดินทางเรื่องการลงทุนทำธุรกิจบางทีถ้า ไม่ใช่เงินนิ่งเงินนอนเนี่ยเป็นเงินหมุนเนี่ยอาจจะตึงมือนิดหน่อยแต่ว่าในดวงมันบอกแบบนี้เนาะถ้ามีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยยังได้เงินจากความเสน่หาได้เงินจากชายหนุ่มได้เงินจากแดนไกลได้เงินจากงานที่ทำอยู่แต่บางทีงานที่เคยได้ประจำเงินที่ได้ตลอดบางทีโดยเฉพาะเรื่องของการค้าขายมันอาจจะมี drop ๆไปบ้างโดยเฉพาะช่วงปลายสัปดาห์แต่ก็ยังถือว่าโอเคแหละเพราะฉะนั้นถ้าคิดจะไปหยิบยืมขอเงินกิ๊กขอเงินแฟนขอเงินคนอุปถัมภ์สัปดาห์นี้มีจังหวะได้เด่นมากเลยเนาะนะคะอย่างเบาๆไม่มีคนช่วย support ไม่มีคน support คุณก็จะหาเงินหรือมีจังหวะเงินเข้าบุญเก่าวาสนาเก่าเงินเก่าช่วยได้นะจ๊ะ เนาะอยากให้ดูแลสุขภาพให้มากเป็นพิเศษหน่อยสัปดาห์นี้ โดยเฉพาะช่วงวันที่ 27-28 หลายๆคนจะได้เจอเพื่อนฝูงสังคมชุมนุมรวมตัวกันเนาะขอให้คุณพูดดีคิดดีจ้ะอย่าชุมนุมรวมตัวพูดกันไม่ดีเดี๋ยวจะมีปัญหาทะเลาะกันปัญหาเก่าจะวนกลับมาทำให้เครียดบ้าง เนาะเพราะฉะนั้นอย่าไปฟังคนที่คิดลบหรืออย่าไปคิดแต่เรื่องเก่าเพราะคุณนั่นแหละจะทุกข์และอาจจะรู้สึกป่วยหรือไม่สบายได้นะจ๊ะบางทีมันคิดเยอะแล้วมันรู้สึกน้อยๆนะพลังชีวิตเป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะพลังบวกเพราะฉะนั้น เพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองสักหน่อยนะคะเนาะมาต่อนะสู้ๆเนาะใครกำลังจะลงทุนอะไรเสี่ยงๆคิดให้ดีก่อนแต่ถ้าจะไปขอวิชาไปขอความรู้ไปขอเงินขอทองนะอันนี้ถือว่าโอเคนะจ๊ะแต่บางคนบอกว่าไม่มีใคร ให้ขอหรอกมีแต่คนมาขอฉันนี่แหละเพราะฉะนั้นก็ต้องคิดวิเคราะห์ให้ควรให้ดีว่าควรจะให้หรือเปล่าให้แล้วเราเดือดร้อนไหมนะคะอุ้ยรัก lovely joy มากเลยเธอเคาะให้ตลอดเลยนะคะมาต่อจ้ะมาดวงแคล้วคลาดปลอดภัยดีเดินทางต่างประเทศเดินทางกลับบ้านได้บางคนอยู่ต่างประเทศก็จะเดินทางกลับมาประเทศไทยในดวงมันบอกว่าบางคนจะได้ไปเยี่ยมเที่ยวบ้านเกิดเนาะหรือเพื่อนเก่าๆมาชุมนุมกันนะคะใครจะต่อเติมบ้านทำบ้านช่วงนี้ดูแลให้ดีนะเรื่องช่างใครทำเรื่องผิดระเบียบทำเรื่องกฎหมายทำเรื่องอะไรไม่ดีมาก่อนหน้านี้เรื่องเก่าจะวนกลับมาให้ทุกข์จ้ะบางทีคนที่เคยหายมานานคนที่เคยเลิกคบกับเราคนที่ทิ้งเราไปเขาจะกลับมาพร้อมกับปัญหาบางอย่างนะเพราะฉะนั้นต้องเลือกให้ดีคนมีคู่อยู่แล้วถนอมน้ำใจกันให้มากใครเป็นรักแทรกรักซ้อนหรือมีปัญหาเรื่องรักซ้อนดำเนินไปเรื่อยๆไม่จบคนมีคู่ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องรักซ้อนบางทีจะน้อยอกน้อยใจกันไม่เข้าใจกันคนโสดมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษแต่ระวังแฟนชาวบ้านให้มาเข้ามารักเด่นมากสำหรับหนุ่มๆแต่สาวๆยังไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นดูให้ดีก่อนอย่าเพิ่งคิดอะไร เยอะเรื่องความรักเนาะใครจะเปลี่ยนบ้านจะต่อเติมบ้านจะโยกย้ายที่ทำงานย้ายบ้านทำได้จ้ะนะคะอ่ะตามจังหวะดูวันให้ดีก็แล้วกันนะคะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เป็นโทนน้ำตาลเขียวติดแดงไปด้วยก็ได้การทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้ทำบุญกับสภากาชาด ช่วงนี้มีเรื่องตกอกตกใจอะเนาะเพราะฉะนั้นก็ทำบุญเนี่ยแหละกับใครที่เขาประสบเหตุหรือเจอปัญหาอยู่ช่วย คนในประเทศเราเนี่ยแหละนะคะดีมากที่สุดทำแบบไม่หวังผล work ทำบุญกับสภากาชาดทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลดีจ้ะนะคะวันที่เด่นนะ ไพ่เศรษฐีมารอในวันที่ 29 29 28 29 2 วันนี้เป็นวันที่โดดเด่นถ้าพูดถึงความโชคดีวันเรื่องความวุ่นวายระวังวันที่ 27 และวันที่ 30 นอกนั้นถือว่าโอเคเป็นไพ่บุคคลสัปดาห์นี้บางคนจะปวดหัวเรื่องคนเยอะนิดหนึ่งนะคะเลข 2056 สื่อนำโชคมาจากผู้หญิงคนหนึ่งหรือรู้จักพูดจะเป็นการเสริมดวงโชคให้กับตัวเอง นะจ๊ะอันนี้มันบอกว่าบางทีเนี่ย ถ้าเราสุขภาพไม่ค่อยดีระบบข้างในไม่ค่อยดีมันก็จะขาดพลังชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะจ๊ะ